โอ้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดช่องจอมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บูมน้อยเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ ตั้งใจจะมาเที่ยวตลาดช่องจอมนะครับเอาถามว่าทำไมถึงมาถึงตลาดช่องจอมเพราะว่าบูมน้อยมาเปิดหมูกระทะอยู่อำเภอกาบเชิงนะครับตลาดช่องจอมมันก็อยู่กาบเชิงวันนี้เราไม่ได้เตรียมร้านอะไรมากมายช่วยเจ้าของร้านนะครับหมูกระทะก็เปิดพรุ่งนี้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสแบบ มาเลาะประมาณนี้แหละพี่น้องครับเผอิญว่า มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังพี่น้องครับผมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังร้านลุงหนวดถามว่าลุงหนวดคือใคร ก็คนที่มาซื้อแฟรนไชส์หมูกระทะกับบูมที่จะเปิดพรุ่งนี้นั่นแหละพี่น้องครับผมเขามีอีกหนึ่งธุรกิจนะครับผมก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังกับไก่ย่างวิเชียรบุรีครับพี่น้องครับโอ้ยว่าแมนวิเชียรบุรีครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินข้างดูข้างในนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างพอดีบูมน้อยสั่งไว้แล้วนะนะพี่น้องครับเป็นอย่างที่ได้ซื้อมาก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังพี่น้องครับเพราะว่าเขาเจ้าใส่กะละมังพี่น้องครับใหญ่ระเบิดระเบ้อใหญ่ปวดพ่อบังโม่บักเตียงพี่น้องเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับผม นี่ โอ้โหนี่นะครับพี่น้องครับเมนูมีลาบก้อยต้มส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่งหมูสดลูกชิ้น มันน้องมาแนงบับหลายอย่างหลายเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังครับพี่น้องครับผม โอ้โห ได้ออกโทรทัศน์พร้อมนะครับนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจนะครับของพี่นกเจ้าของแฟรนไชส์บูมน้อยนะครับ สาขาอำเภอกาบเชิงนะครับ แกเปิดอีกหนึ่งธุรกิจนะครับนี่ธุรกิจนี้คือแกเปิดมานานแล้วแต่มีอีกหนึ่งธุรกิจก็คือแฟรนไชส์หมูกระทะ ก็คือแกมาซื้อสูตรกับบูมน้อยนั่นแหละนะครับแกเปิดอีกหนึ่งธุรกิจก็คือหมูกระทะนะครับ เคล็ดหลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับผมมีหลายอย่างเลยเห็นบ่ เมนูหลายอย่าง นี่พี่น้อง ป๊าดโถมีหอดลาบก้อย โอ้โหนี่นะครับผม เตี๋ยวเป็ดกะละมัง นี่ อันนี้บูมสั่งอ่า อันอีหยังก่อนข่อยสั่งอีหยังก่อน <laughs> มีขาว ไอ้เส้นเล็กทะเลนี่เส้นเล็กทะเลพี่น้องครับพี่หมวยสั่ง
ไก่ จะหมดไหมอ่ะ
เตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่โอ้โห
ขนาดกินธรรมดายังไม่หมด อันนี้กะละมังเลยนะ
ป๊าดได้แบบไร
ดูหน้าดูหน้า
เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลย
ใหญ่กว่าหน้า
นี่ก็หาเจ้าอีก เสร็จแล้วเราก็จะมากินกันเลยนะจ๊ะ มาบัดนี้พี่น้องครับมากินน้ำกันครับผมเอาส่วนกับตะเกียบ ไม่แขวนนะ เดี๋ยวลองชิมดูพี่น้องป๊าดส่วนไหมพี่น้อง ข่อยว่ามันทับพี่ ส่วนกะใหญ่โอ้ตายมิตรแนวใหญ่ๆร้านนี้ชอบของใหญ่ๆ <laughs> ซิมก่อน อืมอร่อยแล้วแต่ว่าก็ต้องปรุง ทำคนไทยจะชอบเป็นอย่างนี้นะพี่น้องแซ่บปานไหนกับปรุง อร่อยขนาดไหนเราก็ต้องปรุงนะครับผม เพราะว่ามันเป็นมารยาทพูดแล้วเกี่ยวอะไรวะ ใส่แต่พริกเฉยๆใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาเพราะบูมน้อยเป็นคนกินเค็มแต่ลักษณะนิสัยไม่ใช่คนเค็มนะเป็นคนสตับโอ้สปอร์ต <laughs> นี่ ใส่น้ำส้มนิดนึง พร้อมแล้วเราก็จะมาสแต็กกันเลยพี่น้อง ให้แบบหลายพี่น้องครับโอ้โห อากาศหนาวจนมาเศร้าหอนพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปลอดตลาดช่องจอมกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน
มือสอง
อืม
แล้วก็ อะไรนะดังๆแล้วก็อาหารป่า
อือหืออร่อย
ใหญ่มาก
เตี๋ยวเป็ดทะเลนี่ก็เอ้ยเตี๋ยวกะละมังก็จะมีทะเล มีหมึกมีกุ้ง อือหือ อือหือ ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคุณนะ
ชวนกินบอกเถอะพอกินกินก่อนเลย
บ้ามานังพี่
อืม
อย่าง
เลือดไม่กินเลือดเออ
อยากแก
ไม่กินเลือดไม่กินตีน
อ๋อก็ต้องคอยเอากุ้งไปแลกเลือดนะเอาจะเอากุ้งไปเอาเลือดมาแลกกัน
เอาตีนไป
มีหอนแลกกันเอา อ่ะ
พอแล้ว
อืม
พอแล้วพอแล้วคุณพอแล้ว
มากินน้ำกันครับพี่น้องครับป๊าดตัว ลายเป็นนี่จังไดจังสิกินเหลือเอา อืมอร่อย อือหือ แล้วสู้ๆนะ ครับ วันนี้เราก็อยู่ตลาดช่องจอมอยู่หน้าตลาดช่องจอมพี่น้อง ว้า อือหือ ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ปิดคลิปกัน เดี๋ยวอัน เดี๋ยวเขาจะสิเห็นว่าเฮาอันบ่เคียม เพราะว่าบูมน้อยกินแบบ ปวดพัวอีดีพี่น้อง กินบ่เคียมเนี่ย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดช่องจอมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับผม โอเคเจอกันที่ตลาด ในตลาดช่องจอมครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ